สวัสดีครับ วันนี้ผมจะลองรีวิวสูตรเวอร์ชั่นใหม่ อัปเดตล่าสุดเดือนกรกฎานี้เลยนะครับ ใช้ไปเลยนะครับ เวอร์ชันนี้มีฟรี สี่ ตัวเลยนะครับ ทั้ง SA Sexy Slot และ Hilo นะครับ เวอร์ชันที่อัปเดตมีลิงก์ชื่อว่า player winner dot in dot th นะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเลือกห้องก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเช็คห้องก่อน เอาเป็น อ่า นี่ครับ P ห้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยห้อง P พี ศูนย์ ห้า ครับ โอเคครับมาสูตรเด้งมาพอดีเลยนะครับ ว่าเป็น banker นะครับ เดี๋ยวเราผมหาห้องก่อนครับ เลือกห้องเลือกห้องคือนี่โอเคครับ พร้อมแล้วครับ ตอนนี้นะครับ สูตรให้เราเลือก banker นะครับ เราใส่เลยครับ banker นะครับ ผมใส่หมด max เลยนะครับ สามร้อย เรามาดูนะครับว่า สามร้อย ของผมเนี่ย จะกลับขึ้นมาเท่าไหร่นะครับงั้นวิธีสังเกตก็ครับ ให้ดูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญนะครับ โปรแกรมของเรานะครับ ไม่ต้องเสียเวลาในการจดสูตรเลยครับ มันจะจด auto ครับลุ้นไพ่ครับ เจ้ามาห้านะครับ เรามาหก เดี๋ยวลุ้นเจ้าจั่วนะครับ เรียบร้อยครับ เราบวกหนึ่งไม้ครับ อ่า เห็นไหมครับ โปรแกรมบอก player นะครับ แล้วผมก็บวกไปแล้ว สองร้อย กว่าบาท รวมทุนก็ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ สำคัญนะครับ โปรแกรมใส่จดสูตรให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมเล่น player ตามที่โปรแกรมบอกนะครับ โอเคครับ ใส่ไปเลยครับ หมด max player อย่างที่บอกนะครับ โปรแกรมสูตรตัวนี้อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเดือนนี้ ลิงก์ที่เข้าสูตรชื่อว่า player winner dot in dot th ใครยังไม่ได้ลิงก์เวอร์ชันใหม่ทักมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับ อัปเดตกันฟรีๆนะครับ เรามาลุ้นกันต่อดีกว่านะครับ ว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้วแม่นอยู่ระดับไหนนะครับ มาครับ จั่วครับ เปิดปึ้งมาหน้านี้ครับ บวกแน่นอนครับ เปิดเปิดภายหนึ่งของของเรามาหกของเขามาเต็มนะครับ เดี๋ยวรอเขาจั่ว จั่วมาปึ้งห้าแต้มเรียบร้อยครับ บวกไม้ที่สองครับนะครับ เห็นไหมโปรแกรมให้เราเล่น banker ต่อนะครับ แล้วผมก็บวกมาแล้วครับ หกร้อยกว่าบาทนะครับ รวมทุนก็เกือบพันสองละ อ่ะจดสูตรไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตาต่อไปผมเล่น banker นะครับ ผมทบหมดเลยนะครับอ่ะใส่ปึ้ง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 พันกว่าบาทนะครับ ถ้าบวกไม้นี้ผมพอเลยนะครับ กับสูตรที่อัปเดตล่าสุดถือว่าแม่นใช้ได้เลยนะครับสำหรับคนเล่นบวกสามไม้ติดแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าควรเปลี่ยนห้องครับ เลือกที่ห้องเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าไม้ที่สามของผมจะบวกหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันครับ จั่วมาเจ้ามาสิบเราหน้าเก้าสวยมากนะครับเปิดมาป๊อกเก้าครับของเราป๊อกเก้าไม้ที่สามบวกมาแล้วครับ เกือบพันสองนะครับ แม่นจริงๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตสูตรนะครับ ทักข้อความมาได้เลยครับ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ฟรีๆเลยนะครับ มานะครับ สูตรก็ยังให้ไปต่อที่ player นะครับ และยังจดสถิติไว้เหมือนเดิมนะครับ ผมบวกมาแล้ว สองพันสองร้อย รวมทุนบวกกำไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองของหน่อยนะครับ ว่าไม้ที่สี่จะแม่นแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมเททั้งหมดเลยนะครับ สองพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับ สูตร เอ ไอ สองพันยี่สิบ มีเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ ชื่อว่า player winner dot in dot th สนใจทักข้อความมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าไพ่จะออกอะไรนะครับ เปิดมาครับ สองนะครับ ตัวหน้าสองชนกันครับ เปิดมาหกแต้มป๊อกแปดครับ ป๊อกแปดครับ สี่ไม้ติดครับ ผมบวกมาแล้วนะครับ สี่พันสองร้อย นะครับ ยังไม่รวมทุนนะครับ สูตร เอ ไอ สองพันยี่สิบ อัปเดตมาแล้วครับ แม่นขึ้นมากนะครับ ไม่ถึง ห้า ที สามารถทำเงินได้ถึง สี่พัน จากทุนแค่ สามร้อย แต่ถ้าคุณมีถึง สามพัน มีบวกถึง สี่หมื่น กว่าบาทแน่นอนนะครับ และที่สำคัญผมมีกลุ่มสอนเล่นด้วยนะครับ สนใจแชทข้อความมาเลยครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ